มาดูในส่วนของกล้องรอบคันที่ติดกันใน HRV ตัวนี้นะครับ ก็คือพอติดตั้งลงมาแล้วเนี่ยครับคุณลูกค้า เวลาคุณลูกค้าจะเดินหน้านะครับ เข้าเกียร์ D หรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วแต่เนี่ย มันจะแสดงกล้องรอบคันทั้งหมด ไม่ว่าเราจะตีไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้เป็นแบบ around view นะครับ คือมองรอบคันแบบ สามหกศูนย์ เลยว่าง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูก่อนนะครับ เป็นอย่างแรกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังเห็นไหมฮะ ด้านหลังก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายเนี่ยก็โชว์เป็นแบบ around view คือรอบคันนะครับ ถ้าผมดันกลับไปนะครับตัว P นะครับ มันจะโชว์กล้องหน้าเห็นไหมครับ แล้วก็โชว์รอบคันประมาณ ห้า วินะครับ แล้วมันก็จะตัด ภาพหน้าจอกลับมาปกติ นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ผม ตีไฟเลี้ยวซ้ายขับรถไปตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปั๊บ มันก็จะตัดมาที่กล้องด้านซ้ายของตัวรถนะครับ แล้วก็โชว์แบบเป็น around view ทางด้านขวา นะครับ เห็นไหมฮะพอผมตัดกลับเป็นตีไฟเลี้ยวขวา เห็นไหมฮะ กล้องขวาก็ติด แล้วก็จะไปโชว์ around view ทางด้านซ้าย ถ้าผมปิดปั๊บ มันจะตัดเป็นกล้องหน้า แล้วก็เป็น around view อยู่ประมาณ ห้า วิครับ แล้วมันก็จะตัด มาเครื่องเล่นเดิมนะครับ แต่ในส่วนของการเล่นเพลงต่างๆเนี่ย การฟังวิทยุหรืออะไรนี่ฮะ เสียงก็ยังอยู่ปกติ จะดูดิจิตอลทีวีอะไรเงี้ย เสียงก็ยังใช้งานได้ปกติ แค่ภาพตรงหน้าจอมันตัดไปเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจงานติดตั้งกล้องรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HRV Toyota Fortuner ในตระกูล Ford Everest Ford Ranger ต่างๆ ก็ทำได้หมดนะครับ ทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นรถตู้รถแวน Hyundai เอช วัน ก็ทำได้นะครับสำหรับลูกค้า ที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อ มาได้เลยนะครับ ที่ผมนะฮะคุณตั้มโดยตรงหรือว่าติดต่อที่คุณฝ้ายก็ได้นะครับ เราสองคนก็ดูแลงานติดตั้งให้เองนะฮะก็ยินดีให้คำปรึกษาครับอ่าทำไม่ยากแต่ลองเข้ามาคุยกันดูนะฮะอยากได้อะไรเพิ่มตรงไหนยังไงติดตรงไหน เรามานั่งคุยกันครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงอธิบายในส่วนของกล้องรอบคันเพียงเท่านี้ครับ แล้วคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ